Little Wacoal ค่ะ น้องพลอยค่ะ เป็นผลิตภัณฑ์เสื้อผ้าเด็ก Little Wacoal นะคะ Little Wacoal ก็จะเป็นแบรนด์เลยค่ะเสื้อผ้าเด็ก ผู้หญิงค่ะ น่ารักสดใสมากๆ มีคอลเลคชันใหม่นะคะเป็น Little Wacoal Sweetie Pink Collection ค่ะ ล่าสุดสำหรับซีซั่นนี้ แล้วก็ชุดหรูชมพูหวาน มาในชุดแบบว่าหวานแหววน่ารักจริงๆเลย นี่ถ้าเกิดว่าใครมีลูกสาว หรือว่าหลานสาวนะคะ อยากจะจัดแต่งตัวน่ารักเก๋ๆสดใสสดใส Little Wacoal ค่ะ มีดีไซน์นะคะที่เหมาะสำหรับน้องๆหนูๆเป็นเด็กผู้หญิงโดยเฉพาะเลย แล้วก็สีเน้นไปในโทนชมพูกับคอลเลคชันใหม่ด้วย แต่ว่าวันนี้นะคะจัดให้เข้ากับเทศกาลเหมือนเดิมกับชุดแมวสีแดงค่ะ ก็จะเป็นขาวแดงนะคะ เทศกาลตรุษจีนก็บอกว่าใส่ชุดสีแดง จะรวยจะเฮงจะโชคดีกันตลอดปีตลอดไป เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ต้องให้เข้ากับธีมนิดนึงค่ะ เป็นการเดินแฟชั่นโชว์ในงาน Hong Kong Chinese Blessing เด็กๆแต่ละคนนะคะน่ารักสดใสสมวัยมากๆเลยค่ะ และในงานครั้งนี้นะคะ เราก็มีโปรโมชั่นลดราคาพิเศษสำหรับเสื้อผ้า ไม่ว่าจะเป็นฮองคอง Little Wacoal นะคะ และก็ BSC Kindo ด้วยค่ะ เด็กๆแต่ละคนนะคะมาในชุดเสื้อผ้าของผลิตภัณฑ์ Little Wacoal แล้วเดี๋ยวชุดต่อไปจะเป็นนะคะผลิตภัณฑ์จาก BSC Kindo ค่ะที่ชุดนี้น่ารักมากเลยเห็นป่ะเมื่อกี้นี้เราแอบปลื้มอยู่ไปดูมาแล้วเหมือนกันนะคะสำหรับคุณพ่อคุณแม่ท่านไหนที่สนใจก็สามารถที่จะเลือกซื้อเสื้อผ้าให้กับน้องๆได้ค่ะ จะได้เอาไปใส่วันพรุ่งนี้ด้วยวันพรุ่งนี้จะต้องใส่สีแดงนะ สดใสเลย แล้วก็เข้ากับเทศกาลตรุษจีนรวยเฮงๆด้วยค่ะเรียกบอกว่าตรุษจีนนะคะ จะต้องซื้อเสื้อผ้าใหม่สีแดงประเดิมใส่เลย ก็จะยิ่งดีเลยเพราะฉะนั้นนะคะพ่อแม่คะซื้อเสื้อผ้าสีแดงเลยค่ะ ให้น้องเลยและพรุ่งนี้นะคะ ประเดิมใส่ไม่ต้องซักด้วยค่ะขึ้นมาเลยนะคะ โอเค ก็จบไปแล้วสำหรับการเดินแฟชั่นโชว์ Little Wacoal ตอนนี้เราจะมาพบ